Steph, thank you. We are following breaking news right now related to music mogul Sean Diddy Combs. Major new allegations today of sexual assault and exploitation by Combs.
ถ้าช่วงนี้คุณผู้ชมได้ท่องโลกโซเชียลอยู่บ้าง แอดว่าทุกคนน่าจะได้เห็นชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า P Diddy ผ่านตามมาบ้างแล้ว P Diddy เขาเป็นแรปเปอร์ โปรดิวเซอร์เพลง นักธุรกิจ และนักแสดงชาวอเมริกันที่มีอิทธิพลอย่างมากในวงการบันเทิง โดยเขามีชื่อเสียงในหลายบทบาท และมีชื่อเรียกหลายชื่อ เช่น Puff Daddy Diddy และ Butter Love โดยเขาเปลี่ยนชื่อในช่วงต่างๆของอาชีพการงานค่ะ แต่ทำไมชายผู้นี้ถึงได้ถูกกล่าวขานมากนัก มาค่ะ แอดจะเล่าให้ฟัง บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นมหากาพย์แน่นอนค่ะ P Diddy จริงๆ แล้วเขามีชื่อว่าชอนจอห์นคอมส์ค่ะ เขาเริ่มต้นอาชีพในวงการดนตรีในช่วงทศวรรษ 1990 โดยทำงานเป็นโปรดิวเซอร์เพลง และเป็นผู้ก่อตั้งค่ายเพลง Bad Boy Entertainment และเคยถูกยกย่องว่ามีส่วนช่วยผลักดันให้ศิลปินแรปเปอร์และนักร้องแนว R&B หลายคน จนกลายเป็นดาราดังในยุค 90 และ 2000 คำถามคือทำไมช่วงนี้ชายผู้นี้ถึงเป็นกระแสจัง เลย
To music mogul Sean Diddy Combs.
Many powerful people. There are many dirty secrets. He says that his team has collected pictures, video, and that the allegations include violent sexual assault.
นั่นเป็นเพราะเขาถูกฟ้องในข้อหาต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ และดูเหมือนว่าเขาจะมีค่ายเพลง เป็นฉากบังหน้าเรื่องอื้อฉาวที่มีมาอย่างยาวนานเท่านั้น หลังจากเผชิญกับคดีความหลายคดีในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ดิดดี้ก็ถูกฟ้องเมื่อวันที่ 17 กันยายน ในคดีสมคบคิดกรรโชกทรัพย์ ประกอบธุรกิจเพื่อการค้าประเวณี และจัดหาหญิงเพื่อค้าประเวณีด้วย นี่คือ 3 ข้อหาทางอาญาที่อัยการสหรัฐแจ้งมา แถมเขามีประวัติการใช้ความรุนแรงที่ถูกกล่าวหามาอย่างยาวนาน ย้อนหลังไปถึงช่วงปี 1990 เลยค่ะ ทั้งนี้ผู้พิพากษาศาลแขวงสหรัฐปฏิเสธการให้ประกันตัว และขอให้อัยการยื่นคำร้องเพื่อขอควบคุมตัวต่อไปก่อนการพิจารณาคดีจะเสร็จสิ้น ซึ่งเขาอาจถูกจำคุกอย่างน้อย 15 ปี หรือโทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิต หากตัดสินแล้วว่ามีความผิด หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าจู่ๆเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาได้อย่างไร นั่นเป็นเพราะในเดือนพฤศจิกายน แคสซี่ เวนทูรา ศิลปินและอดีตแฟนสาวของดิดดี้ ได้ยื่นฟ้องกับศาลในข้อหาค้ามนุษย์ โดยกล่าวหาว่าเขากระทำการข่มขืน บังคับให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับโสเภณีชาย ล่วงละเมิดทางเพศ และทำร้ายร่างกายเธอมานานหลายปี รวมทั้งยังกล่าวอ้างว่าดิดดี้ได้ทุบทำลายรถยนต์ของผู้ชายคนหนึ่งที่มีท่าทีสนใจเธอ รวมทั้งยังบังคับให้เธอดื่มแอลกอฮอล์ ใช้ยาเสพติด ขอใบสั่งยาผิดกฎหมาย เพื่อสั่งสารเสพติดให้ตนเองอีกด้วย และในสัปดาห์ถัดมาดิดดี้ก็ได้ถูกยื่นฟ้องในคดีแพ่งอีก 2 คดีจากศาลนิวยอร์กในข้อกล่าวหาล่วงละเมิดทางเพศ โดยหนึ่งในการฟ้องร้องเป็นการยื่นฟ้องต่อรัฐบาลกลางเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยรวมถึงข้อหาการค้ามนุษย์ นอกจากนี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมารอดนี่โจนส์หรือลิลรอดอดีตโปรดิวเซอร์และช่างกล้องได้ยื่นฟ้องทางแพ่งกับศาลรัฐบาลกลางนิวยอร์กโดยกล่าวหาว่าดิดดี้ได้กระทำการล่วงละเมิดและคุกคามทางเพศด้วยการลูบคลำ นอกจากนี้ยังกล่าวหาว่าเขาชักชวนโสเภณีและเด็กหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะให้เข้าร่วมงานปาร์ตี้ที่มียาเสพติดหลายต่อหลายครั้ง แต่มาร์ค อักนิฟิโลทนายความของดิดดี้ได้ออกมาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และเขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการฟ้องร้องที่ไม่ยุติธรรมค่ะ เดี๋ยวแอร์จะยกตัวอย่างคดีที่ดิดดี้มีส่วนเกี่ยวข้องมาบางคดีไล่ตามระยะเวลาที่เคยเกิดขึ้นมาเลยนะคะ ย้อนไปเดือนธันวาคมปี 1999 ดิดดี้และเจนนิเฟอร์โลเปสแฟนสาวของเขาในขณะนั้นถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยิงปืนในไนท์คลับแห่งหนึ่งในนิวยอร์กซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 ราย หลังจากเหตุการณ์นี้ดิดดี้ถูกจับในข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง คดีนี้จบลงไปในปี 2001 โดยศาลตัดสินว่าดิดดี้ไม่มีความผิดใดๆ ปี 1999 การทำร้ายร่างกายและคุกคามสตีฟ สเตา มิวสิกวิดีโอ Hate Me Now ของ Nas ในปี 1999 มีการแสดงโดยดิดดี้ซึ่งปรากฏตัวเหมือนพระคริสต์บนไม้กางเขน แต่จู่ๆดิดดี้ก็ตัดสินใจว่าเขาไม่ต้องการฉากนั้นในวิดีโอ และนำเรื่องนี้ไปบอกกับสตีฟ สเตาผู้บริหารของ Interscope แต่เมื่อเข้าไปแล้วปรากฏว่าสตีฟกำลังติดประชุมอยู่ และนาทีต่อมาเขาก็ล้มลงกับพื้น โดยดิดดี้และพวกเป็นคนรุมเตะและทุบตีสตีฟ ซึ่งในคดีนี้ดิดดี้ได้รับสารภาพในทุกข้อกล่าวหา แล้วก็ยอมจ่ายเงิน 500,000 ดอลลาร์ให้กับสตีฟสำหรับค่าปรับ ต่อมาคดีทำร้ายร่างกายโค้ชมหาวิทยาลัย UCLA ในปี 2015 สำนักข่าววาไรตี้รายงานว่าดิดดี้ถูกกล่าวหาว่าเหวี่ยงดัมเบลใส่โค้ชของมหาวิทยาลัย UCLA และถูกจับกุมโดยทันที แต่อย่างไรก็ตามในภายหลังข้อหาดังกล่าวก็ถูกยกเลิกไปแบบงงๆ ต่อมาคดีล่วงละเมิดทางเพศอดีตเชฟ ในปี 2017 ซินดี้ รูเอดา อดีตเชฟของดิดดี้ได้ฟ้องดิดดี้ในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศหมิ่นประมาท ไม่จ่ายค่าล่วงเวลา และอีกหลายข้อกล่าวหา ต่อมาสื่อท้องถิ่นรายงานว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 คดีความดังกล่าวก็ถูกไกล่เกลี่ยด้วยเงินจำนวนหนึ่งไป พอมาในปี 2023 ก็เป็นคดีของแคสซี่นั่นแหละค่ะ แต่ก็แถมพ่วงมาด้วยอีก 2 คดี โดยคดีหนึ่งมาจากผู้ฟ้องร้องที่ไม่เปิดเผยชื่อ และอีกคดีถูกยื่นฟ้องโดยจอยดิคเคอร์สันนิล เธอระบุว่าเมื่อปี 1901 ดิดดี้ใช้ยาเสพติดและล่วงละเมิดทางเพศเธอ อีกทั้งเขาได้บันทึกคลิปดังกล่าวด้วย เวลาต่อมายังมีเหยื่ออีกหลายรายเลยนะคะที่เข้ามายื่นฟ้องดิดดี้ในข้อหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ชาวโซเชียลค่อนข้างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของจัสตินบีเบอร์ที่เขาอาจจะตกเป็นเหยื่อของดิดดี้ด้วยก็เป็นได้ เพราะถ้าคุณผู้ชมท่านใดติดตามจัสตินบีเบอร์อยู่บ้าง คุณจะได้ทราบว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้จัสตินได้เข้ารับการรักษาอาการโรคซึมเศร้านะคะ พอเกิดคดีดิดดี้ขึ้นมา ชาวเน็ตเลยตั้งข้อสงสัยกันว่า เป็นเพราะดิดดี้หรือเปล่าที่ทำให้จัสตินมีปมในใจถึงกับเป็นโรคซึมเศร้า
What's up, man? You good?
I'm good. How are you doing?
All right, young brother, everything's good? Selling out arenas and everything?
Everything's great.
เพราะถ้าหากย้อนไปในปี 2009 เป็นช่วงที่จัสตินบีเบอร์เพิ่งเริ่มจะเข้าวงการ และเขาก็มีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นเอง อีกทั้งตอนนั้นจัสตินยังเซ็นสังกัดอยู่ในเครือของอาเชอร์คนสนิทของดิดดี้ด้วย แถมในตอนนั้นจัสตินเองก็ยังได้มีการโพสต์คลิปที่อยู่กับดิดดี้ยาวนานกว่า 48 ชั่วโมง โดยเราไม่รู้เลยค่ะว่าใน 48 ชั่วโมงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ดิดดี้ได้ออกมาปฏิเสธนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่เป็นความจริง นอกจากนี้ยังปรากฏคลิปที่จัสตินอยู่ในสตูดิโอเพลงร่วมกับดิดดี้ด้วย ตัวจัสตินก็เคยออกมาเล่าเองนะคะ ว่าชีวิตของเขาในวัยเด็กมันโหดร้ายมากๆ เขาได้ถูกทำร้ายทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในวันแต่งงานเจ้าตัวก็ยังร้องไห้ออกมา เพราะเหตุการณ์ในอดีตมันยังคงตามหลอกหลอน ตรงนี้เลยทำให้หลายๆ คนต่างคิดว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับดิดดี้ก็เป็นได้ค่ะ แต่ในเรื่องของจัสตินเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ตเท่านั้น ยังไม่ได้มีการเกิดคดีขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ถ้าจะให้สรุปคดีของดิดดี้จริงๆ จากเหยื่อที่ทำการฟ้องมาแล้ว และในอนาคตก็อาจจะมีเหยื่อออกมาฟ้องเพิ่มอีก คดีที่เกิดขึ้นเราคงไม่สามารถใช้นิ้วมือนับได้หมดว่ามันเป็นกี่คดีกันแน่ ยังไงเราก็คงจะต้องรอดูกันต่อไป และเราคงจะต้องเห็นอกเห็นใจกับเหยื่อทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วย สวัสดีค่ะ